สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆกันทุกคนนะคะทิปนะคะ วันนี้ทิปก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับคนที่ลงเข้าทะเบียนเข้ามา ยังไม่ทราบว่าจะกดสั่งสินค้าฟรีตรงไหนนะคะ จะเอาสินค้าไปทดลองทานฟรีตรงไหนนะคะ โอเคไหมคะทิปก็จะมาอธิบายให้ฟัง แต่ทิปขออนุญาตอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนสบายใจและดีใจไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าทุกคนที่ลงทะเบียนเข้ามาในฐานะตัวแทนจำหน่ายนะคะ ลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยในฐานะตัวแทนจำหน่ายไม่ต้องลงทุน ไม่มีค่าสมัคร ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ที่เราได้สินค้าที่เรากำลังจะลงทะเบียนได้สินค้าไปทดลองทานฟรี ถ้าดีอยากขายสินค้าก็สามารถขายสินค้ากับบริษัทได้เลย ไม่ต้องลงทุนนะคะ เราก็สามารถคีย์ออเดอร์อะไรในบริษัทคือฟรีหมดเลยอะค่ะ ถ้าเราอยากมีรายได้เราก็ทำตัวนี้ได้เอาสินค้าไปทานฟรีกันก่อนโอเคไหมคะ พอทานฟรีเสร็จอยากขายก็ขายไม่ได้ลงทุนนะคะ ไม่อยากขายทางบริษัทก็ไม่ได้บังคับ ขอแค่คุณลงทะเบียนรับสินค้าไปทานก่อนนะคะ ทางบริษัทอยากให้ทุกคนได้ทานสินค้าจริง แต่ว่าสินค้าก็มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนช้า อันนี้ก็ไม่ทราบว่าสินค้าจะหมดตอนไหน ถ้าสินค้าหมดแล้วก็อาจจะรับไม่ทันนะคะ เพราะสินค้าก็มูลค่าค่อนข้างสูงอยู่นะทุกคน เป็นสินค้าที่ดีที่ขนาด